สวัสดีค่ะ ใครที่ตามหางานยกรถนะคะ สแตนยกรถนะคะ รถที่ไม่เกิน 300 ซีซีไม่ต้องจ่ายแพงซื้อที่อื่น 590 ซื้อร้านหนู ราคาดูในตะกร้าบอกเลยราคาถูกนะคะ ลูกค้า นี่นะตัวนี้จะเป็นงานสแตนยกรถนะคะ ตรงนี้มีฟองน้ำให้ด้วยนะคะไม่เป็นรอยแน่นอนใครที่เป็นสายรักรถนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่ารถจะเป็นรอยตัวนี้นะคะ งานเหล็กแข็งหนาอย่างดีนะคะรถ 100 ซีซีถึง 300 ซีซีใช้ได้นะ เวฟทุกรุ่นใช้ได้นะคะ รับประกันนะคะ ลูกค้ารถไม่หล่นแน่นอน ตัวนี้นะคะ ลูกค้าหนูบอกเลยว่าออกดีมากนี่หนูแพ็คส่งให้อย่างดีนะคะ ลูกค้าอันนี้ก็คือส่งออกไปแล้วนะคะ เหลือขนส่งเข้ามารับนะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ บอกเลยว่ามี2สีให้เลือก มีสีดำกับสีแดงนะคะ ใครสนใจนะคะ ลูกค้าพิกัดจิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือนะคะ หรือว่าใครที่แบบว่ายังไงอะรถใหญ่นะคะลูกค้าพวกบิ๊กไบค์ CB อะไรเงี้ยหนูก็มีนะสแตนยกรถนะคะ ลูกค้าดูได้เลย ในตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือนะคะ หรือว่าพิกัดตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยค่ะ